สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีมีบุญ วันนี้เสนอเรื่อง ปล่อยวางอนาคต และอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด ก่อนที่ผู้ฟังจะเข้าไปรับฟัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสถานีมีบุญด้วยครับ อย่าเพิ่งกลัวหรือกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต คนที่ป่วยนั้นบางทีคิดไปล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็นึกภาพในทางลบ ในทางร้าย ทำให้ใจเสีย ตื่นตระหนกในภาวะเช่นนี้อย่าเพิ่งกลัวหรือกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะมันยังไม่เกิด และมันยังอาจจะไม่เกิด หรือมันไม่เลวร้ายอย่างที่คิดก็ได้ ถ้าเรามัวกังวลกับอนาคตมากเกินไป เราจะทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว มีป้าคนหนึ่งเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลอยู่หลายครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่งหมอบอกว่าป้าเป็นมะเร็งตับนะ อยู่ได้ไม่เกิน3 วัน แกตกใจ และใจเสียทันที เพราะไม่นึกว่าจะเป็นโรคร้ายขนาดนั้น กลับบ้านไปก็กินไม่ได้ นอนไม่หลับ เสื้อผ้าหน้าผมไม่สนใจ หมดอาลัยตายอยากกับชีวิต เพราะคิดถึงแต่ความตายที่จะเกิดขึ้น คิดไปว่าถ้าป่วยหนักจะมีใครมาดูแล คิดถึงความเจ็บปวดที่จะเกิดขึ้น คิดต่อไปกระทั่งว่าถ้าตายไป ใครจะอยู่ดูแลหลาน ใครจะผ่อนบ้าน ปรากฏว่าแกอยู่ได้เพียง12 วัน ก็เสียชีวิต หมอบอกว่าจะอยู่ได้ไม่เกิน3 เดือน แต่ทำไมคุณป้าอยู่ได้แค่12 วันก็เสียชีวิต เป็นเพราะมะเร็งลุกลามเร็วขนาดนั้นหรือ มะเร็งไม่ได้ลามเร็วขนาดนั้น แต่เป็นเพราะใจที่เป็นทุกข์ ใจที่กังวลกับอนาคต ใจมัวหมกมุ่นอยู่กับภาพอนาคตที่ปรุงแต่งขึ้น ทำให้ร่างกายย่ำแย่และเสียชีวิตเร็วขึ้น ดังนั้นในยามที่เราป่วย พยายามอยู่กับปัจจุบัน หาความสุขในปัจจุบันให้มากที่สุด เก็บเกี่ยวความสุขที่อยู่รอบตัว ซึ่งไม่จำเป็นต้องหมายถึงการไปกินไปเที่ยวไปเล่น เพียงเป็นสิ่งที่งดงามธรรมชาติที่อยู่รอบตัว ก็สามารถทำให้เรามีความสุขได้ มีนักดนตรีคนหนึ่งชื่อวิสโก้ จอห์นสัน เป็นนักดนตรีที่มีชื่อเสียงมาก เป็นผู้บุกเบิกดนตรีแนวฟังร็อก วันหนึ่งไม่สบายไปหาหมอ ก็พบว่าเป็นมะเร็งตับอ่อน โรคเดียวกับสตีฟ จ็อบส์ หมอบอกว่าเขาจะอยู่ได้ไม่เกิน10 เดือน ทันทีที่เขาออกจากโรงพยาบาล แทนที่จิตใจจะหดหู่ห่อเหี่ยว เขากลับรู้สึกตรงข้าม เขาบอกว่าจู่ๆก็รู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมา เวลามองเห็นต้นไม้ ท้องฟ้า เขารู้สึกว่ามันวิเศษจริงๆ ทั้งที่หมอบอกว่าเขาอยู่ได้ไม่เกิน 10 เดือน แต่เขากลับรู้สึกว่าชั่วเวลานั้นทุกอย่างที่เขาผ่านพบ เขารู้สึกว่ามันวิเศษมาก เขาบอกว่าสิ่งเล็กๆทุกอย่างที่เห็น ลมเย็นทุกสายที่สัมผัสใบหน้า อิฐทุกก้อนบนถนน คุณรู้สึกเลยว่าฉันมีชีวิต ฉันมีชีวิต เขาเล่าว่าตอนนั้นเขาเป็นเหมือนขนนกที่ปลิวไหวไปตามสายลม ในใจรู้สึกถึงความมีอิสระเสรี เขาบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่เยี่ยมมาก ทั้งที่มีเวลาอยู่ในโลกได้อีกไม่นาน แต่สิ่งธรรมดาสามัญในชีวิตประจำวัน กลับกลายเป็นสิ่งวิเศษมหัศจรรย์ ทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวา เพราะอะไรเขาจึงรู้สึกอย่างนั้น เป็นเพราะทันทีที่เขารู้สึกว่าจะมีเวลาอยู่ในโลกอีกไม่นาน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยประสบสัมผัสที่แสนธรรมดาสามัญ กลายเป็นสิ่งวิเศษมหัศจรรย์ ทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที ปรากฏว่าผ่านมาเกือบ10 ปีแล้ว เขายังมีชีวิตมาจนถึงบัดนี้ เป็นเพราะเขาสามารถสัมผัสกับความสุขในปัจจุบันได้ คนหนึ่ง หมอบอกว่าอยู่ได้ไม่เกิน 3 เดือน แต่อยู่ได้เพียง 12 วันเสียชีวิต อีกคนหนึ่ง หมอบอกว่าจะอยู่ได้เพียง 9-10 เดือน แต่ปรากฏว่าผ่านไป 10 ปีแล้ว เขายังมีชีวิตอยู่ อะไรที่ทำให้เกิดความแตกต่างดังกล่าว คำตอบคือใจ คือทัศนคติ คนหนึ่งจดจ่ออยู่กับอนาคตที่น่ากลัว อีกคนหนึ่งเปิดใจซึมซับรับเอาความสุขในปัจจุบันที่มีอยู่รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ก้อนเมฆ สายลม